คลิปนี้เป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นพลังงานสิ่งที่มองไม่เห็นนะ ถ้าใครคิดว่างมงายเลื่อนผ่านได้เลย ถ้าไม่ใช่ทาง ถ้าไม่ใช่จริตนะคะ อ่ามาดูกันนะคะว่าคนที่เปิดใจรับฟังนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาครูครูบาอาจารย์แม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรนะคะ อยากจะสื่อสารอะไรนะคะ ผ่านไพ่ภพภูมิสำรับนี้นะ มี่บอกเลยว่าค่อนข้างขลังเหมือนกันนะคะ รองมาจากไพ่ขลังนะคะ มี่ก็ชอบสำรับนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือ พลังงานของมี่ด้วยเช่นกันนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาครูครูบาอาจารย์นะคะ เจ้ากรรมนายเวรของทุกคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ท่านอยากจะสื่อสารอะไรนะคะ ผ่านไพ่ ภพภูมิสำรับนี้นะคะ หยิบมาสามใบนะ พลังงาน โอ้โห อ่ะ ความตายขึ้นมาค่ะอ่าไม่ใช่เราจะตายแล้วทุกคน หมายถึงว่าพลังงานสิ่งไม่ดี เรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ ความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความเสียใจที่ทุกคนเจออยู่ณตอนนี้นะคะ มันกำลังจะจากคุณไปแล้วนะนะคะ ตายเพื่อเริ่มต้นใหม่ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ดับไปแล้วย่อมเกิดขึ้นใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ พลังงานอะไรก็ตามที่ทำให้คุณแบบเจ็บปวด ผิดหวัง เสียใจ จบสิ้นลาจาก ทุกอย่างยอมรับนะคะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะ มันคือสิ่งที่เราเคยสร้างเคยกระทำมาเคยสร้างเหตุสร้างปัจจัยมาทั้งหมดทั้งมวล เพราะฉะนั้นยอมรับซีโรราบ แต่ไม่ใช่ว่าการยอมแพ้ คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วนะคะ ถามตัวเองว่าวันนี้เราพร้อมที่จะเริ่มใหม่หรือยังนะ บางคนจมอยู่กับปัญหา บางคนนะคะ ยอมนั่งก้มหน้ารับชะตากรรมกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นอะไรที่มันเสียไปแล้ว อะไรที่มันจบไปแล้ว อะไรที่มันจากไปแล้วค่ะ มันคือเหตุที่มันจะต้องเจอที่จะต้องเกิด เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้นะคะ เมื่อเรารู้แล้วเรายอมรับนะคะ แล้วเราเดินหน้าต่อนะคะ สร้างใหม่นะ พร้อมที่จะสร้างใหม่ พร้อมที่จะเกิดใหม่ หรือยังถามตัวเองก่อนนะคะ เพราะหลังจากนี้ค่ะ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ เกิดขึ้นมาแล้วพระแม่ธรณีกับไพ่ปลาอานนท์ขึ้นมา นั่นแปลว่าโชคก้อนใหญ่โชคก้อนโตนะคะ มีรถมีบ้านนะคะอ่ะพลังงานของความอุดมสมบูรณ์นะ การเงินไหลเข้ามาทุกที่ทุกทาง แต่ก็ระวังในเรื่องของการจ่ายออกไปด้วยเช่นกัน ถ้าหากการจ่ายของคุณนะคะ มันไปจ่ายในเรื่องของเอ่อ สิ่งที่มีประโยชน์ สิ่งที่มีคุณค่า คุณจ่ายได้เลยค่ะ แต่ก็ระวังในเรื่องของการจ่ายแบบ ตามใจตัวเองนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาระวังเก็บเงินไม่อยู่ แต่เงินของคุณอ่ะจะไหลเข้ามาทุกที่ทุกทาง ทำออนไลน์คือดีมากนะคะ บอกเลยว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆ ใครที่มาเจอคลิปนี้ การเงินของคุณจะดี ใครที่ อยากมีรถ อยากมีบ้านนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ มีเงินก้อนใหญ่ เงินก้อนโตคุณน่ะ เป็นคนที่เก่งนะคะ เป็นคนที่ เหมือนกับว่ารับแบกรับปัญหานะคะ รับผิดชอบหลายอย่าง รับผิดชอบคนในครอบครัว รับผิดชอบคนในองค์กรนะคะ คุณมีศักยภาพ คุณมีฐานบุญฐานบารมีนะเออนะคะ เป็นพลังงานที่ดี เพราะฉะนั้นค่ะ บอกเลยว่าการเงินหลังจากนี้มันจะมีเข้ามาทุกทางแน่นอน คุณแค่เปิดนะคะ เปิดใจนะ บางเนี่ยพลังงานของคนที่อยากทำออนไลน์หรือทำออนไลน์อยู่แล้วนะคะ เฮงปังนะมี่บอกเลยนะคะ ขอพรพระแม่ธรณีนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าใครที่มาเจอคลิปนี้หลังจากนี้ค่ะ ดวงชะตาของคุณนะคะ จะดีขึ้น จะเฮงขึ้น จะปังขึ้น อะไรที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ มันเกิดขึ้นนะคะ เพื่อที่จะให้คุณเรียนรู้เติบโตต่อไปนะ คนรวย คนเป็นมหาเศรษฐีเขาผ่านเหตุการณ์สถานการณ์ ความยุ่งยาก ความลำบาก ความเสียใจ ความผิดหวัง ความล้มเหลวมาทั้งหมดทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นมันคือพลังงานของคุณที่จะพร้อมรวยพร้อมไปพร้อมเติบโตหรือยังนะคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วคุณออกจากจุดนี้ได้เลยนะคะ เพราะนี่คือพลังงานที่จะพาคุณนะไปสู่เส้นทางที่มันดีขึ้นกว่าเดิม ถ้าใช่พลังงานน้อมรับคำทำนายและแชร์ออกไปแต่ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยค่ะ